สวัสดีค่ะ ตอนนี้เพื่อนๆชาว omyimtravel.com นะคะก็ได้มาอยู่ที่จังหวัดแพร่นะคะกับอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ค่ะกับบ้านวงบุรีนะคะแล้วอยู่ด้านข้างนี้คือเจ้าของบ้านนะคะซึ่งเป็นทายาทรุ่นที่5ค่ะคุณสหยศนะคะวงบุรีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณสหยศจะเป็นคนนำพาพวกเรานะคะเพื่อนๆชาวอมยิ้ม ชมบ้านหลังนี้นะคะแล้วก็จะอธิบายรายละเอียดของความเป็นมาของบ้านหลังนี้ให้กับเพื่อนๆชาวอมยิ้มได้ชมกันค่ะ สะดวกไหมคะ
ครับยินดีฮะยินดี
ค่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปชมด้านบนกันค่ะ
ก่อนอื่นขอเชิญข้างบนก่อน
ค่ะ
ตอนนี้เราขึ้นชั้น2ครับ พอขึ้นชั้น2แล้วเราก็จะมาสู่ห้องโถงนะครับ ห้องโถงนี่ก็เป็นเขาเรียก เป็น เรียกโดยรวมว่าห้องหน้ามุกนะ
ค่ะ
คือไว้รับแขกแล้วก็รับลมด้วย
อ๋อ
สำหรับประวัติบ้านวงบุรีนะครับ รูปที่น้องๆเห็นนะครับ คือรูปของแม่เจ้าบัวถา อันเป็นชายาคนแรกของเจ้าหลวงพิริยะเทพวงศ์ เจ้าหลวงองค์สุดท้ายของที่แพร่
อ๋อค่ะ
ด้วยท่านเลิกลากันนะครับก็แม่เจ้าบัวถาก็เลยมาสร้างคุ้มที่นี่ เมื่อปีพ.ศ. 2440
ค่ะ
ปัจจุบันก็113 ปี
ยาวนานมาก
ครับสร้างโดยไม้สักทั้งหลัง ในรูปแบบของสถาปัตยกรรมนะครับก็คือ เรียกโดยรวมว่าทรงขนมปังขิง ทรงขนมปังขิงนี่เป็นทรงนิยมในยุครัชกาลที่5นะครับ ด้วยเมืองแพร่เป็นเมืองไม้นะครับเพราะฉะนั้น ก็เลยต้องเอาไม้มาสร้างบ้านนะไม้สักด้วยนะครับ ผู้ออกแบบนะครับบ้านหลังนี้เป็นช่างชาวจีน จากกวางตุ้ง ถามว่ามาได้ยังไงอันที่จริงแล้วในแพร่ในยุค100 กว่าปีก่อนนั้นนะครับ มีชาวต่างชาติมาทำสัมปทานป่าไม้ที่แพร่ ชาวต่างชาติที่มาทำสัมปทานป่าไม้ที่แพร่เนี่ย ส่วนมากก็จะทำสัมปทานป่าไม้กับพวกเจ้านะครับ คือเจ้าหลวงจะจัดสรรปันส่วนให้ ญาติทำสัมปทานป่าไม้ สำหรับแม่เจ้าบัวทาก็ทำสัมปทานป่าไม้กับชาวจีนต่างชาตินะครับก็เลยมาเป็นผู้ออกแบบ บ้านด้วยนะครับ
คือออกแบบทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ทั้งหมดเลยฮะแต่ว่าผู้ก่อสร้างจริงๆก็เป็นช่างพื้นเมืองของที่เมืองแพร่นี่แหละฮะ
ก็คือเป็นการผสมผสาน
ใช่ ใช่ฮะ
แล้วสีของบ้านนะคะหรือว่าสีหวานมาก
สีชมพูนี่ก็เป็นสี ดั้งเดิมของบ้านตั้งแต่แรกสร้างนะครับเวลาเราปรับปรุงทุกยุคทุกรุ่นเราก็ยังรักษาโทนสีเดิมไว้ทั้งหมด
อ๋อค่ะแล้วยังมีโซนอื่นไหมคะ
เชิญฮะ
ค่ะ
ถ้าถัดจากห้องโถงมาก็จะเป็นห้องนอนสองนะครับ เป็นห้องซึ่งอยู่ด้านหน้าจะรับลมค่อนข้างดีนะฮะ สำหรับห้องนี้ก็เป็นห้อง ดั้งเดิมของ บุตรบุญธรรมของแม่เจ้าบัวถานะครับคือเจ้าสุนันตา เพราะ
อ๋อ
แม่เจ้าบัวถาท่านไม่มีบุตรก็ไม่มีบุตรนะฮะท่านก็เอา บุตรของน้องเอาธิดาของน้องชายมาเป็นบุตรบุญธรรม ท่านก็ให้อยู่ห้องนี้
ก็ยังมีโทนสีนี้เหมือนเดิม
ใช่ครับใช่
ค่ะ ห้องก็เป็นบรรยากาศที่ โล่งเนี่ยค่ะ
ใช่ฮะ
มีสังเกตจากหน้าต่าง อาจจะเป็นหน้าต่างเหมือนแทนกำแพงเลยได้เพราะว่าจะทำให้ลมโกรกได้ตลอดเวลาเนี่ยค่ะ
ครับ
เดี๋ยวไปห้องต่อไปค่ะ
ถัดจากห้องนั้นก็จะเป็นผ่านห้องนี้นะครับห้องนี้เขาเรียกว่า
ค่ะ
ห้องเตียว ห้องเตียวภาษาเหนือคำว่าเตียวก็หมายถึงว่าเดินนะครับ
อ๋อ
ไว้สำหรับเดิ
เดินผ่าน
นผ่านไปด้านหลังนะครับ
ค่ะ
จากด้านหน้าไปสู่ด้านหลังให้เดินผ่านห้องนี้ท่านจะไม่ให้เดินผ่านห้องรับแขกนะครับหรือห้องโถงใหญ่ท่านจะไม่ให้เดินห้องนั้นนะจะให้เดินห้องเตียวครับ
อ๋อ ให้เดิน ค่ะ
ก่อนจะถึง ไปทะลุด้านหลังก็จะมีห้องเล็กๆอยู่ห้องหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าห้อง ผีครู ฟังดูอาจจะน่ากลัวแต่ที่จริงเป็นความเชื่อของคนทางเหนือครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะ คนที่ทำงานเกี่ยวกับป่า กับช้างนะครับด้วยที่อธิบายสักครู่ว่า สมัยก่อนท่านทำสัมปทานป่าไม้ท่านจะมีช้างเยอะนะครับมีช้างไว้สำหรับทำงานแล้วก็เข้าป่าบ่อยเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านอาจจะเป็นความ พึ่งพา ในจิตใจได้ก็คือเขาเรียกห้องผีครูนะครับที่จริงก็เป็น ห้องเกี่ยวกับเครื่องรางของขลังนะครับอาจจะอิงไปทางไสยศาสตร์นิดๆถามว่าทำไมท่านต้องมีเพราะว่าความเชื่อของคนทางเหนือแต่ก่อน โดยเฉพาะเกี่ยวกับช้างเนี่ยเพราะช้างเป็นสัตว์มีบารมีสูงนะครับเพราะฉะนั้นท่านจะต้องมีวิชาอาคมเหมือนกับข่มช้างไว้บ้าง
นี่ก็คือเป็น อุปกรณ์ที่ใช้
ใช่ครับพวกนี้จะลงอาคมไว้ทั้งหมดนะครับ
อ๋อ
เสื้อด้วยนะครับแล้ว พวกหอกข้างช้างแล้วก็มีเครื่องรางของขลัง
อ๋อค่ะ ไปค่ะ